บาเข้า
ยุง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 
เฮ้ย เฮ้ย
ของเรานี่
ไปนำทาง
เดี๋ยวเขาจะไปเอาผึ้งโพรงกันนะฮะ เราลุยไปเอา ผึ้งโพรง อยู่นี่ครับ แทรกกระติกไว้เลย ฮะ อะไรนะ มาเลย
นั่งอยู่จบกันเลย
เอา
แล้วที่หาก็ไอ้หลังงับน่องกูยิบเลย
เมื่อกี้เขาไม่โดนต่อยนะ เมื่อกี้เขาไม่โดนต่อยนะ
ฟันลงแล้วเหยียบเลย
ฟาดลงแหละ
ที่หายที่ตาวะ ตรงไหนกันแน่วะ
ตรงนู้นอยู่ทางนู้น หน้าไอ้กล้วยกล้วยลังเดินตรงไป อะไรอันนี้คบไฟ
เอาจับดิ ได้กันแน่
ไปได้มั้ง เฮ้ยมึงดู ในป่าดีเผื่อมีรังมิ้วนะไอ้เหี้ย
ตรงไหนวะ ตรงนั้นกันแน่ตรงนั้นที่ยอดที่ ยอดที่นะ ตรงนั้นตรงนั้นนะเอาไฟไม่ติดอะเอาไฟไปติดดิ เนี่ยไฟเอาจุดเข้าไปติดดิ
เฮ้ยออกแล้วจุดดิไฟไม่มีนวล เนี่ยแหวกเลยจุดเลย ติดแล้ว จุดครบ โอเค
เอาคบให้ไอ้กล้วย
ก็
กล้วยเอากล้วย จับคบไว้เอาแกว่งไปแกว่งไหม เอามีดไป มีดให้ไอ้นี่ มีดให้ไอ้เนี่ย มันมีอยู่เปล่าวะจุดควันให้ดีแกะนี่แกะดิแกะแกะแกะ
มี ดับแล้วไฟอะ จุดไหมจุดไหมจุดไหม จุดไหมจุดไหม
ไหนหูมันวะ
เนี่ยมันออกมาตรงนี้นะข้างล่างนะ
แกว่งแกว่งแกว่งไหนวะ แกว่งคนโอ้ยน้ำเว้ย
แกว่ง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 
แกว่งคน แกว่งคน จับ เอา มือ
ได้ละหนึ่งอัน
เอา
น้ำหวานมีไหมลุงอ้วน
จับก่อน
ดับไฟดับแล้วลุงอ้วน
หนาม
ลุงอ้วนไฟดับแล้ว
มา เอาจับ
เกย ดับแล้วมัน
ไป
เบิดแล้ว
น้ำหวานไม่มีอะ
ไปแค่นี้หมด เขากินมาแล้วไปเลย
รสชาติไอ้นี่
ที่เราไปเอามา มันโลละ หมดเข้าแล้ว
หมดรวมหมดแล้ว
ได้หน่อยเดียวฮะไป ไปแอบ ไปปิ้งหรือไปทำอะไรกินนะนักก้อย นี่หลังแตนนี่หลังแตนเฮ้ยมึงอย่าคว้างนะ
แย่ดิ
นี่เพื่อนหลังแตน เฮ้ยไป อีกหลังละมิม อีกหลังละ ลงแล้วหักได้เลยมั้งลุงอ้วน ไฟลุกแล้วนะลุงอ้วน ลุงอ้วนดับไฟด้วยเด้อ อ่ะ ลุงอ้วน
ไป
เอ้าไม่ดับไฟลุงอ้วน
มันไม่
เอ้ยลุงอ้วนดับไฟ แล้วหลังมิมมาดูดิ เฮ้ย
ทำไงเอา
เอา ไปดิ
ดับไฟไปดับไฟไป
มันต้องดับดิผม
จะไปต่อยหูต่อยตายังไงเขา
ไม่ต่อยหรอก
หวานนิดๆครับผมเนาะ
ไม่กินนะ
มันหวานนะ
ลุงอ้วนพ่อบ้านกินแล้วเด้อ
ใช้แต่มือคุณจูเลย
เข้ามาติดมาถอยติดไงวะงงเลย
ก็เห็นบักอยู่นั่นน่ะ
หวานอ่ะหลำก็
นี่ เม็ด วับเลย เฮ้ย
เอาเลย
วอกขนาด
หวานป่ะ
ไอ้นี่บอกวอกขนาดเหมือนมิมเลยมิมบอกอ่ะ ดูได้มีป่ะนั้นวอกมีป่ะ
มีป่ะ
วอกขนาด เลย จะมีแล้วแหละ ไอ้มิมบอกวอกขนาด
หลามก็
ขนาดเหมาะขนาด
อีกอ่ะ
เหมาะขนาด
งงงง
เฮ้ย
งงง
มาหมดเตา